หลังจากที่ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่มันดัง ในคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในคลิปนะครับ ว่าผมได้ทำการแก้ไขอะไรไปบ้าง แล้วมันเกิดจากอะไรทำไมถึง ดังนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ เมื่อต้นคลิปนะครับ ก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วนะครับ ว่าเสียงเครื่องตัวนี้นะครับ ว่ามันดังมันดังเกิดจากอะไรนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมใช้วิ่งอะไหล่ในการซื้ออะไหล่แล้วก็ ซ่อมรถให้ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ เสื้อสูบก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่เป็นของ เป็นเสื้อเสื้อเทียมนะครับ ที่สั่งจาก Shopee Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นลูก ห้าสิบสาม แล้วคราวนี้วิ่งไปวิ่งมาก็เกิดเสียงดังขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าดังอะไร เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าเสียงอะไร จะเป็นเสียงวาล์วหรือเสียงอะไรนะครับ การเช็คก็ เดี๋ยวเราต้องเปิดฝาวาล์วดูนะครับ แล้วก็ จะทำการจับที่ ตัวกระเดื่องวาล์วนะครับ ว่ามัน หลวมไหม ถ้าวาล์วมันไม่ห่างมันก็จะไม่ดังนะครับ แต่จากที่ผม สันนิษฐานนะครับ ผมว่าไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมฟังการดูแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่โซ่เราลิ้น นะครับ เดี๋ยวผมลองจับดูนะครับ นี่นะครับ จับดู นะครับ จับที่นี่ดูแล้วมันก็ขยับได้ไม่มากนะครับ ไม่น่าดัง เดี๋ยวจับดู ไอ ดี ข้างบนนะครับ ก็มาจับดูกระเดื่อง วาล์ว ไอ ดี นะครับ ก็ยังโยกได้นะครับ ไม่โยกมากนะครับ ถ้าโยกมากเวลาเราจับเงี้ย มันจะต้องมีเสียงดังนะครับ แสดงว่ากระเดื่องไม่ใช่แล้วนะครับ วิธีเช็คก็กดคันสตาร์ทไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนเครื่องมันแน่น แล้วพอเครื่องมันแน่นแล้วเราก็หยุดดู แล้วเราก็มาจับดูนะครับ จะได้ตำแหน่งอัดสุดนะครับ ประมาณนี้หรือใกล้เคียงก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ มาดูโซ่เราลิ้นกันต่อเลยนะครับ คลายน็อตนะครับเนี่ยคลายน็อตยึดฝาครอบตรงนี้นะครับ ที่บริเวณนี้แล้วเราก็ ก็เอาอะไรนะครับ มาเคาะนะครับน็อตน่ะหลุดออกไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่นะครับ หลุดออกมาแล้ว หลังจากที่เราเคาะ ฝานี่ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีประเก็นนะครับ แต่บางทีก็ใส่กาว เราก็มาดูที่โซ่นะครับ นี่นะครับ จับดูนะครับ ใช่เลย เดี๋ยวผมเอาอะไรมาแหย่ให้ดูชัดๆ นี่ครับ เดี๋ยวขยับให้ดู นี่นะครับ นี่โซ่หย่อนมากเลยนะครับ หย่อนมากเลย นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยหย่อน หย่อนมาก นี่นะครับ เสียงโซ่ นะครับ ไม่รู้ว่าจะมองชัดหรือเปล่า แต่ จับดูแล้วนี่หย่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการ ถอด เฟืองขับ ตัวนี้แล้วก็แกะโซ่ออกมานะครับ ผมจะไม่ถอดเสื้อสูบแล้วฝาสูบ ผมก็จะถอด จานไฟออกมานะครับ ผมก็ได้แกะ อะไหล่ออกมาหมดแล้วนะครับแม้กระทั่งเฟืองขับ แล้วก็ชุดตรงนี้นะครับ ที่มีฝาครอบตรงนี้ปิดจานฟงจานไฟผมได้ถอดออกหมดแล้วนะครับ ส่วนวิธีการถอดนั้น มันก็มีคนทำไว้หลายคนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ วิธีการถอดจานไฟถอดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้า สายช่างก็คงจะทำกันได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูการแกะโซ่เราลิ้นออกโดยที่ ไม่ต้องถอดฝาสูบนะครับ ผมก็จะคลายน็อตที่ยึดตัว กิ้งโซ่ตรงกลางเสื้อตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะ แกะนะครับ เอาโซ่ออกมานะครับ ออกมาทางนี้ นี่นะครับเนี่ยมันจะมียางกิ้งโซ่ออกมาแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับ ยางกิ้งโซ่ออกมานะครับ ยางกิ้งโซ่ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ นะครับ มันจะออกลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ออกได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับออกมาแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำโซ่ใหม่ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็นำโซ่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เข้าไปทางเดิมนะครับ ยางกิ้งตรงกลางยังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราค่อย ใส่ทีหลังนะครับ เดี๋ยวใส่โซ่ไปสักพักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันอยู่ด้านในก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ยางกิ้งทีหลังนะครับ เพราะถ้าใส่ยางกิ้งเข้าไปพร้อมกัน ตอนนี้มันจะ เข้าไม่ได้นะครับ ให้มันทะลุออกมาทางขอบเสื้อตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเมื่อใส่โซ่ออกมาถึงบริเวณนี้แล้วนะครับเราก็ นำ ยาง กิ้งโซ่ตัวกลางเสื้อนะครับเราเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันสึกหรอแล้วนะครับเราไม่เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวโซ่มันก็ยืดง่ายนะครับดูนะครับนี่ความแตกต่างนะครับมันก็มีผลทำให้โซ่หย่อนได้นะครับ ก็ จับใส่ไปนะครับ ใส่ไป ตรงนี้เราตัวกิ้งตัวนี้เรายังไม่ต้องใส่นะครับอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันยัดไม่เข้านะครับ ถ้ามันยัดได้กันแล้วไปถ้ามันยัดไม่เข้าเราก็ต้องกดลูกสูบนะครับตัวนี้ให้มันกระดกลงมาอีกนะครับ ค่อยๆนะครับตรงนี้ อ่า โอเคเกือบได้แล้ว เราต้องมาดูโซ่ด้วยนะครับว่า อ่าโอเคเข้าแล้วนะครับแล้วคราวนี้ ปัญหาหลักคือเราต้องให้ ตัวกิ้งโซ่นะครับ เอาน็อตตัวนี้แหย่เข้าไปได้เราต้องพยายามประคองให้มันอยู่ตรงกลางนะครับหาตำแหน่งนะครับว่าตัวกิ้งโซ่อยู่ตรงไหนครับ เพราะตรงนี้นี่สำคัญ ถ้าร้อยน็อตไม่ได้นี่ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ นี่นะครับ ร้อยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เอา ลองเอา นิ้วเข้าไป หมุนดูนะครับ เอานิ้วเข้าไปแหย่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย เราใช้ นิ้วมือนะครับแหย่เข้าไปจับดูนะครับว่าถึงหรือเปล่าอันนี้ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ว่าจะถึงไหมนะครับ มันจะอ่าฝั่งนี้ถึงนะครับเนี่ยมันจะกิ้งได้นะครับเราเอานิ้วแหย่เข้าไปบริเวณนี้แล้วก็จับตัวกิ้งที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้ามันหมุนได้รู้สึกว่ามันหมุนได้ก็โอเคมันเข้าเราก็ ล็อกแน่นได้นะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ จะมีตัวกิ้งตัวนี้นะครับตัวกิ้งตัวนี้ผม ไม่ได้ใช้เป็นตัวกิ้งแบบทั่วไปนะครับผมใช้เป็น ลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนมาลองใส่นะครับเพราะผมเห็นใน YouTube พวกช่องตามต่างประเทศนะครับเขาใช้กันเป็นลูกปืนนะครับน่าจะเป็นลูกปืนเบอร์เบอร์หกสองศูนย์ศูนย์นะครับใส่แทนนะครับมันก็จะดีกว่านะครับมันสึกหรอน้อยนะครับมันสึกยากมากเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จโอเคนะครับ ผมก็ใส่โซ่ล้อลิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เฟืองขับเฟืองอะไรเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวกิ้งตัวนี้นะครับ ตัวกดตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นลูกปืนนะครับ มาใส่แทนนะครับ เบอร์หกอะไรนะครับหกสองศูนย์ศูนย์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้ผมดูจากในช่อง YouTube ของต่างประเทศนะครับ เขาใช้กันก็เออโอเค มันก็ใช้ได้ดีระดับหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องมาเช็คน้ำมันที่ตัวกระบอกตรงนี้ด้วยนะครับ จากที่ผมเคยทำคลิปสั้นไปแล้วให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันออกจากกระบอกเนี่ยมันแห้ง มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันขยับตัวได้นะครับ มันขยับตัวได้แล้วมันก็จะทำให้โซ่หย่อนเกิดเสียงดังนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเวลาเราเวลาเราถอดมาเราประกอบเราก็ต้องอัดน้ำมันเข้าไปนะครับ อัดน้ำมันเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อัดน้ำมันเข้าไป แล้วเราก็ ขันน็อตปิดนะครับ ตรงจุดนี้มันทำงานด้วยน้ำมันนะครับ แต่ข้างในนี้มันก็จะมีสปริงนะครับ แล้วผมก็จะโยกดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่แน่นแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็อัดน้ำมันเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำวิธีนี้แล้ว คราวนี้มันเกิดว่าไม่แน่น หรือว่าเวลากดไปอย่างเงี้ยบางจังหวะมันเกิดว่ามันโยกตัวได้มันหลวมก็แสดงว่าลูกสูบตัวนี้มันสึกเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกสูบที่ดัน โซ่เราลิ้นนะครับ ดันกระบอกดันโซ่เราลิ้นตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้ามันสึกนะครับ มันจะ ทำให้โซ่มันหย่อนและเกิดเสียงดังได้ มันจะดังแบบคล้ายๆกับว่าบางทีก็ดังบางทีก็ไม่ดังนะครับ จังหวะที่กระบอกตัวนี้สึกนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เราต้องสังเกตอาการให้ให้เป็นนะครับว่ามันเกิดจากจุดไหนกันแน่นะครับ เสียงโซ่ถ้ามันดังตลอด มันก็จะเป็นที่โซ่อย่างเงี้ยโอเค โซ่ตึงแล้วเห็นไหมครับนี่ตึงแล้ว ตรงนี้ก็ ตึงเรียบร้อยแล้ว แล้วกระบอกก็โอเค ถ้ากระบอกมันไม่ค่อยดีนะครับ เราดันมากๆเข้านะครับ มันก็จะยุบตัวได้ กระบอกตัวนี้จะยุบตัวได้นะครับ ถ้ามันรั่ว เป็นวิธีตรวจเช็คนะครับ ส่วนท่านอื่นจะมีวิธีไหนนั้นก็แล้วแต่นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็ ประกอบ แล้วก็จะมาติดเครื่องดูกันเลยนะครับ ว่าเสียงมันเงียบลงไหมครับ หลังจากที่ ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้สตาร์ทเครื่อง ดูนะครับ เสียงก็เป็นอย่างที่ เอฟ ซี ได้ยินนะครับ เสียงก็หายไปแล้วนะครับ ก็ โอเคนะครับ ถือว่าเราแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่มันดัง ในคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในคลิปนะครับ ว่าผมได้ทำการแก้ไขอะไรไปบ้าง แล้วมันเกิดจากอะไรทำไมถึง ดังนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ